มายังพันเตวิสุงวิสุงรักนาทายาติสรณีนะสหปัญจพันเตวิสุงวิสุงรักนาทายาติสรณีนะสหปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิมยังตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉา
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
ก็แจกเสื้อออกนะครับ เพราะฉะนั้นก็เรียนเชิญครับ ไว้ท่านนายกด้วยนายแล้วก็เดินรอบท่าน ผู้นำนะครับท่านผู้ในการวิชัยแล้วก็ทีมงานนะครับคุณป้าวาสนาสิงห์จันทร์สงฆ์นะครับนำมานี้ด้วยนะครับ เรียนเชิญนะครับทุกท่านนะครับ
ยิ้มบ่
ครับลำดับต่อไปนะครับก็ พิธีกร ทางศาสนาก็จะนำอาราธนาศีลและก็รับศีลนะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
ก็จะพากันเลยวะ ไม่พาก็ได้ครับไม่พา
ตุ ธรรมสาวนกา โล ยัมปทัน ตา ธรรมสวนกาโลยัมปทัน ตา ทักษิณายะทิสายะสัพเพเทวาอนุโมทันตุ ข้าแต่เทพเจ้าผู้มีเหสักพร้อมทั้งบริวาร ตนสิงสถิตอยู่ทางด้าน ทิศใต้ อันมีท้าววิรุฬหกเป็นประธานขอเชิญมาสู่มงคลสถานเพื่ออนุโมทนาทานบุญกฐินกับปวงข้าทั้งหลายณบัดนี้เถิด สถิตอยู่ทางด้านทิศตะวันตก อันมีท้าววิรุฬหกเป็นประธานขอเชิญมาสู่มงคลสถานเพื่ออนุโมทนาทานบุญกฐินกับปวงข้าทั้งหลายณบัดนี้เถิด สา ธุ ทิศเหนือทิศเหนือ ต่อไปทิศเหนือ ตรายะทิสายะสัพเพเทวาอนุโมทันตุ ข้าแต่เทพเจ้าผู้มีมเหสักพร้อมทั้งบริวาร ตนสิงสถิตอยู่ทางด้านทิศเหนือ ขอจงได้ มาร่วมอนุโมทนาทานบุญกฐินกับปวงข้าทั้งหลายณบัดนี้เถิด สาธุ ข้าพเจ้าขอเชิญเทพทั้งสี่ ดังพรรณนาจงตามรักษาปวงสรรพบุรุษพุทธบริษัททั้งหลายผู้เจริญสุขนฤโศกนฤภัยขอเทพไทยทุกพระองค์จงตั้งจิตประกอบพิธีอันศักดิ์สิทธิ์งานถวายผ้ากฐินมหากุศล เพื่อความสมบูรณ์พูนผลของปวงข้าพระพุทธเจ้าจงทุกประการเถิดตีข้อสามครั้งข้อสามครั้ง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมังพันเต
อิมังภันเต
สาปริวารัง
สัปริวารัง
กฐินะ
กฐินะ
จีวรทุสังยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมัง
อิมัง
สาปริวารัง
สุขายะ
ข้าแด่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแด่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ผ้ากฐินจีวร
ผ้ากฐินจีวร
พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุ
ให้ความสุขความเจริญ
ขอให้มีความสุขความเจริญ
พร้อมข้าพเจ้าทั้งหลายนี้ด้วย
พร้อมข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
ตลอดกาลนานเทอ
ตลอดกาลนานเทอญ
ญ
ภะคะวะสัมมาสัมพุทธัสสะ พระกฐินทานกับสังฆะเหรียญสามบริวารทั้งปวงนี้เป็นของ คณะท่านพระครูนิโคตวรปัญญาเจ้าอาวาสวัดหนองไทรเจ้าคณะตำบลคลองม่วงเขตหนึ่ง พระสมยศอายุโตเลขาเจ้าคณะตำบลคลองม่วงเขตหนึ่งอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา คณะท่านพระครูสันติพนาธรด็อกเตอร์เจ้าอาวาสวัดสันติวันเจ้าคณะตำบลบึงพระ อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกพระใบดีกาสุเมธสุเมธโสรองเจ้าอาวาสวัดสันติวัน มีพระบรมพุทธานุญาตไว้ว่าให้พระสงฆ์ทั้งปวงยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปหนึ่ง เพื่อจะทำซึ่งกฐินภารกิจ ตามพระบรมพุทธานุญาตและมีคำพระอรรถกถาจารย์ผู้รู้พระบรมพุทธาธิบาย สังคายนาไว้ว่าภิกษุรูปใดประกอบด้วยสิ่งสุตตาธิคุณ มีสติปัญญาสามารถรู้ธรรมแต่ประการมีอุปกรณ์เป็นต้นภิกษุรูปนั้นจึงสมควร เพื่อจะกระทำกฐินภารกิจตามพระบรมพุทธานุญาตได้ บัดนี้พระสงฆ์ทั้งปวง จะเห็นสมควรแก่ภิกษุรูปใดจงพร้อมกันยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปนั้นเถิด
ผ้ากฐินทานกับทั้งผ้าอานิสังสาบริวารทั้งปวงนี้ ข้าพเจ้าพิจารณาเห็นสมควรแก่พระอาจารย์เลี่ยมทองจารุโก เป็นผู้มีสติปัญญาสามารถเพื่อกระทำกฐินภารกิจให้ ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้ ถ้าพระภิกษุรูปใดเห็นไม่สมควรจงทักท้วงขึ้นในท่ามกลางระหว่างสงฆ์ ถ้าเห็นสมควรแล้วไซร้จงให้ฉันทสัญญาสาธุการขึ้นพร้อมกันเถิด สาธุ
ผ้าไตรมานั่งต่อหน้าพระคุณเจ้าก่อน
ครับช่วยดูด้วยนะครับ 16 ท่านนะครับอย่าเพิ่งถวายนะครับนั่งก่อนนะครับ
อย่าเพิ่งถวาย อย่าเพิ่งถวายอย่าเพิ่ง
เดี๋ยวจัดให้ด้วยนะครับทีละ16นะครับทีละ16อย่าเพิ่งนะครับ
มานั่งก่อน ถ้าเหลือให้ไปยืนรอข้างหน้าเลยครับตั้งแถวเลยครับท่านที่มีผ้าไตรตั้งแถวเลย
ครับผม
ทางนายกช่วยดูด้วย ช่วยกำกับด้วย
พอก่อนนะครับ
อย่าเพิ่งนะครับเดี๋ยว
อย่าเพิ่งนะครับถวายนะครับเชิญครับถวายครับผม ถวายครับ สาธุนะครับผม
รับ รับหยิบล็อกเก็ตให้ทุกคน
ถวายแล้วก็กราบก็ได้ไม่เป็นไร ชุดต่อไปครับ
รับวัตถุมงคลด้วยนะครับ เพิ่ม
อันล็อกเก็ตนั่นหยิบให้เด้อคนเขาถวายหยิบให้ทุกคน
ชุดต่อไปครับแต่ว่ายอดจะเป็นเท่าไหร่แล้วก็ทั้งสิ้นกับยอดเดิมรวมเป็นเท่าไหร่ นะครับตอนนี้กำลังต่อยอดอยู่นะครับพระคุณเจ้าท่านกำลัง เดินทั้งในวัดในศาลาการประเรียนแล้วก็นอกศาลาการประเรียนไปตามจุดต่างๆนะครับเรียนเชิญทุกท่าน
ขอความเป็นสิริมงคล
ทุกท่านประนมมือขึ้นครับผม
จงบังเกิดมีแก่ญาติโยมสาธุชนทุกๆท่าน วันนี้ เราท่านทั้งหลายได้มาประชุมพร้อมกันถือว่าทำบุญกุศลอันยิ่งใหญ่ การทอดกฐินนั้นถือว่าเป็นการทำบุญที่เป็นบุญสามัคคี บุญสามัคคี การร่วมทอดกฐินจะได้แสดงออกถึงความสามัคคี ไม่ว่าจะเป็นสามัคคีในหมู่ของคณะสงฆ์ก็คือมีพระสงฆ์มาร่วมกัน ในการอนุโมทนากฐินในการอปโรกฐิน สามัคคีของญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ที่มาร่วมกัน มาจากทั่วทุกสารทิศมาร่วมด้วยช่วยกัน เป็นบุญสามัคคีพระพุทธเจ้าบอกว่าสุขาสังคสะสามัคคี ความพร้อมเพรียงของหมู่คณะนำมาซึ่งประโยชน์สุข เพราะฉะนั้นหมู่ใดก็มีความสามัคคีกันก็ความสงบสุขก็จะเกิดขึ้น
อันนี้หมดแล้ว
ลำดับต่อไปก็